สวัสดีครับเพื่อนๆผมจากช่องเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้มาทำคลิปต้นทุเรียนใหญ่นะครับผมสูง2เมตร ประมาณ 2 เมตรกว่านี่แหละเนาะก็ซื้อมาต้นนี้มา320 บาทนะผมเขาลดให้30 บาท ตอนแรกมัน350ขอเขาลด30เนาะเขาลดให้ได้30 บาทก็เลยลองซื้อมาดูว่า ปลูกจะเป็นไงเนาะต้น2เมตร ก็โคนค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยครับผม โคนใหญ่นี่ฮะ ใหญ่กว่านิ้วโป้นิ้วชี้ผม สักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็อันนี้จะเป็นที่รากไม่ขดเนาะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาตัดรากขดตอนเปลี่ยนถุงไปแล้วน่าจะประมาณ 4-5 เดือนแล้ว ก็มันก็มีกิ่งที่เริ่มแตก มีกิ่งที่แตกออกมาตอนที่ว่าเขาเลี้ยงตอนแรกๆที่ว่าเขาบอกว่ามันกิ่งมันหักมันร่วงอะไรนี่แหละน่าจะเป็นเชื้อราด้วยแหละเนาะเขาก็เลยตัด แล้วกิ่งมันแห้งหลุดไปเองแล้วนี่มันก็ แทงออกมาใหม่ครับผม ก็ถามว่าสวยไหมต้นก็ไม่สวยครับผมก็ลองเอามาดูเนาะเขาเห็นโคนมันใหญ่ดีผมก็เลยเอา เลือกดูโคนที่มันจะใหญ่หน่อยนะผมอาจจะ ดีอาจจะรอดก็ได้เนาะก็ลองเป็น ทดสอบดูเอามาลองดูถ้ารอดก็โอเคนะผมไม่สวยก็ไม่เป็นไรขอให้ไม่ตายอย่างเดียวพอ ครับก็เป็นตัวทดลองอันนี้ผมก็จะยกโคกขึ้นมาแบบ2โคกนะข้างล่างก็นี่โคกหนึ่งตรงนี้ นี่ผมยกขึ้นมาแต่ไม่สูงมากเพราะว่าของผมพื้นที่ผมมันเป็นพื้นที่เอียงน้ำจากทางนู้นไหลไปออกไปนู่นเลย ผมแล้วก็อันนี้ก็จะยกโคกข้างบน อีกโคกหนึ่งกันความชื้นสะสมเยอะเพราะว่าผม จะมีปัญหาเรื่องการให้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าอีสานมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนาะดูแลยาก แต่ผมอันนี้ผมอยู่จังหวัดสกลนคร นะครับผม ก็ค่อนข้างปลูกยากเรื่องนิดนึงเรื่องดินเพราะดินเป็นดินทรายซะเยอะเลยเวลาช่วงถ้าแล้ง ในดินหน้าดินเนี่ยแข็งนะครับแข็งมาก แต่ถ้าช่วงหน้าฝนในดินแบบคือจะยวบนุ่มจะ เดินนี่ ยุบไปเลยอะนะครับผม ก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับผมแต่ตอนแรกว่าจะเอาดินแดงมาลงแต่แถวนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะตอนนั้น ไม่ค่อยมีหาดินลูกรังยากก็เลย ต้องเอาดินในสวนนี่แหละครับ ก็ให้รถไถเขาไถแล้วก็ทำเป็นกองกองกองไว้ผมก็มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอาแล้วก็ลง ก็เบ็ดเสร็จแล้วทุเรียนที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ครับผม ตายยกสวนเลยนะครับผมก็เพราะว่า ไม่อยู่ดูด้วยนะครับผม3 ที่ 4 ที่แล้วมันเป็น เชื้อราแล้วก็น้ำขาดน้ำบ้างอะไรบ้างก็ลงบ้างทยอยลงก็ที่เอามาชุดแรกตายหมดยกสวนเลยครับผม ซื้อมาต้นไซส์ละประมาณ50-60 บาทครับผมต้นประมาณ 60-70 เซนนะครับผมตอนแรกมันก็แตกดีบางต้นก็ไม่แตก ก็ให้ปุ๋ยไประยะนะแล้วก็พอปลูกได้เดือนหนึ่งก็ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมก็ โดยตอนแรกมันก็เริ่มแตกดีอะไรดีแต่พอมีช่วงมีอยู่2หนที่ว่าไปต่างจังหวัดด้วยไป2อาทิตย์3อาทิตย์อย่างเงี้ย ไปตกร่วม2หนนะครับผม 2-3 หนก็ค่อนข้างที่ขาดน้ำด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไม่มีคนดูอะไรให้ก็ ต้องทำใจครับเรื่องนี้ เพราะว่า สวนเนี่ยผมดูแลคนเดียว นะครับผม ก็อันนี้ลองมาทำ มาปลูกดูครับผมต้นไซส์ใหญ่ว่าจะดีไหมยังไงว่าจะไปดีกว่าไหมถ้าดีกว่ามันจะมีต้นที่ว่าใกล้ไม่ค่อยดีแล้ว ครับผม ก็ว่าถ้างั้นจะลงไซส์ใหญ่ไปเลยครับผมก็ทีเดียวถ้ามันรอดนะ ก็ลองดูไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนเนาะ ก็ผมก็ไม่ได้เลือกว่าที่มันแบบใบสวยๆมันจะมีอีก 2-3 ต้นที่แบบใบสวยใหญ่อย่างมันเลยผมไม่ค่อยอย่างนั้นเพราะว่าอันนั้นเขาน่าจะแบบ ฉีดยาอะไรมาแบบอย่างดีอะครับผมเลือกที่มันขี้เหร่ขี้เหร่อะ ไม่ค่อยแรงมากแล้วผมก็มา โรยยาชราครับผมต้นนี้ต้นหนึ่งที่ผมซื้อมาอันนี้ต้นละ500เลย เป็นกิ่งกระโดง ครับผม ก็ลองเอามาดู ไซส์นี้500เลยครับผมอันนี้สูงประมาณเมตร 10 เมตร 20ได้นะครับผม ก็ลองดู ตอนแรกผมปลูกเป็นต้นคู่นี้ผมจะลงเป็นต้นเดี่ยวแล้วไม่ไหว ต้นคู่ ถ้าตายแล้วค่อนข้างที่จะเปลืองต้นพันธุ์นิดหน่อยนะครับผม ก็อันไหนที่เป็นต้นคู่ที่ยังรอดก็ให้มันรอดไปอันไหนที่ตายผมก็จะลงเป็นต้นเดี่ยวไปก่อน แต่ถ้ามันยืนดีอะไรดีสักปีนึง ถ้ามันดีก็ผมก็จะหามาเสริมอีกสักต้นหนึ่งเนาะ ปลูกคู่กันไปมันออกจะช้าออกเร็วไม่เป็นไรเพราะทำแบบบ้านๆผมไม่ได้เน้นแบบ ต้องแบบ เยอะๆออกเยอะๆอะไรดีๆขอให้ไม่ตายก็พอแล้วครับ เนาะอันนี้ก็มา ลองดูแล้วผมจะมาลองปุ๋ยด้วยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของ คิงท็อปโปนะครับเขาบอกใช้ดีก็ลองดู ก็อีสานช่วงนี้ก็พอเริ่มจะหมดหนาวก็จะเริ่มแล้งจะเริ่มร้อนนะร้อนเลยละช่วงเที่ยงเนี่ยสายๆเที่ยงเริ่มร้อนแล้ว มีหลายต้นที่มันไม่ค่อยดีมัน นั่นจะเกิดจาก หลายอย่างครับผม แมลงด้วยอะไรด้วยนะช่วงนี้ผมไม่ได้ฉีดไอยาแมลงเลยไอเป็นเคี้ยวพันธุ์นะครับผมพวก บิวเรียกับเมทาลิเซียมผมไม่ได้พ่นเลย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก็มีเริ่มแตกที่ได้อันนี้ที่ซื้อมาจากสระบุรีไม่รู้ว่าจะอยู่จะรอดไหมอะไรไหม ก็ค่อยๆดูไป ก็เดี๋ยวยังไงคราวหน้าผมจะมาอัปเดตทุเรียนนี้ครับผมว่า เป็นไงรอดไหมก็พยายามจะปลูกให้รอดให้ได้นะครับผมในที่คืออันนี้คือไม่รู้เลย ไม่มีความรู้เรื่องทุเรียนเลยครับบางทีก็หาดูจาก YouTube บ้างอะไรบ้าง นะครับผม ก็ดูเอาศึกษาบางทีจาก YouTube บางทีก็ มันก็ไม่ละเอียดเหมือนที่ว่าเราไปดูจากเรียนรู้จากที่สวนเขาเองเลยว่าทำยังไงยังไงอะไรเงี้ย จาก YouTube ก็คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้ทำเป็นอย่างนั้น คือ10 YouTube มันก็ทำแตกต่างกันหมดเลยครับอันนี้มันขึ้นอยู่ที่เราว่าจะจับจุดแบบไหนได้ ผมก็ ค่อนข้างที่จะ จับจุดยากนิดนึงนะครับผม เพราะเราไม่ได้ มาทางสวนครับผม ไม่เคยทำสวนเลยเนาะ มือจับแต่เดียวเรื่องเดียวขายของ ขายกับข้าวอะไรเงี้ยครับก็นี่ผมก็เพิ่งจะลงฝรั่งกิมจูไปเมื่อสักอาทิตย์นึงเนาะอันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว ฝรั่งนี้จะแน่นอนได้กินก่อน35กิ่งซื้อมา30กิ่งเขาแถมมา5กิ่งนะผมก็มี แตกบ้างอะไรบ้างก็ โอ้ย ก็ทำไปครับชาวสวนนะครับก็ทำไปเรื่อยผม ทำอะไรได้ก็ทำนะผมอย่างน้อยก็เป็นเหมือนเป็น บำเหน็จไป บำเหน็จบำนาญ นะผม เพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นไงเนาะเศรษฐกิจอย่างนี้มันก็แย่ สวนก็พอได้ขายได้กินไปพอได้ เงินหมุนเข้ามาบ้างอะไรบ้าง แต่น้อยก็มีกินครับผมไม่ต้องซื้อเขาหลายๆอย่างผงผักผมก็ปลูก ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆก็ลองมาลงให้ดูว่าทุเรียนที่สวน เป็นยังไงบ้างครับผมอัปเดตว่าแล้วก็มาลงต้นใหญ่ ดูว่าเอ๊ะมันจะดีกว่าหรือเปล่า ทำแบบมือใหม่เลยไม่เคยปลูกไม่เคยอะไรคือศึกษาแต่ใน YouTube อย่างเดียว ดูจากพี่ๆคนนู้นคนนี้บ้างอะไรบ้างสอบถามบ้างอะไรบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวคราวหน้าต้นใหญ่เปลี่ยนแปลงไปยังไง มันดีขึ้นไหมอะไรไหมหรือว่ามันจะเป็นอะไรมันโตขึ้นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับผมก็คลิปนี้ ก็ยังไงก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็เข้ามาคุยกันได้พูดคุยกันได้ใครที่มือโปรก็เข้ามา แนะนำนะครับมาบอกกล่าว สักนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นไงบอก ทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ผมจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการทำสวนทุเรียนต่อไปนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ